สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ขับรถมาเส้นทางสองสี่ครับ โชคชัย-เดชอุดมนะครับ ก็มาสะดุดตรงที่ป้าย ริมถนนเส้น โชคชัย-เดชอุดมนะครับ ป้ายเขียนบอกว่าปราสาทยายเหงานะครับ ซึ่งปกติก็ผ่านไปมาเส้นทางนี้บ่อยนะครับ ก็ไม่ทราบว่ามีปราสาทจะอยู่ใกล้ๆเส้นสองสี่ตรงนี้นะครับ ก็เลยจะพาท่านผู้ชมแวะเข้าไปดูปราสาทกันนะครับสำหรับปราสาทแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ริมถนนโชคชัย-เดชอุดมนะครับ หรือทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับ ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ จะมีป้ายบอกทางจากถนนใหญ่เข้าไปเป็นทางคอนกรีตนะครับ เข้าไปก็ประมาณสัก แปดร้อย เมตรนะครับ ก็จะถึงตัวปราสาทนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่จะเข้าไปชมปราสาทครั้งนี้นะครับ ปราสาทตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปประมาณไม่ถึง สาม นาทีนะครับ ก็จากถนนใหญ่นะครับ ก็จะมีเส้นทางคอนกรีตเข้ามาแล้วก็จะมีทางแยกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ตั้งสำนักสำนักสงฆ์นะครับ ที่ปราสาทยายเหงาแห่งนี้นะครับ เข้าไปนะครับก็บรรยากาศนะครับ ก็ดูร่มรื่นนะครับ มีต้นไม้นะครับ ต้นไม้เขียวขจีนะครับ ก็เข้าไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นคลองน้ำนะครับ เป็นห้วยนะครับ ปราสาทแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ริมห้วยเลยนะครับ ใกล้ๆถนนนะครับ ใกล้ถนนใหญ่ สี่เลนนะครับ เป็นถนนเศรษฐกิจนะครับ โชคชัย-เดชอุดมแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เดินเข้าไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นปราสาทนะครับ ปราสาทชื่อว่าปราสาทยายเหงานะครับนี่ครับ อยู่ตามริมห้วยเลยครับ ติดริมห้วยนะครับ ปราสาทแห่งนี้ครับ คนสมัยเก่าสมัยโบราณนะครับ น้อยนักนะครับ ที่จะมีท่านมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ บาง บาง บางท่านก็ขับรถผ่านไปเฉยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผม เอ๊ะ เอะใจนะครับว่า เอ๊ะ มีป้ายปราสาท ก็เลยไปถ่ายลงไปถ่ายคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็นนะครับ ว่ายังมีปราสาทอยู่ใกล้ๆถนนนะครับ ไม่ไกลกันเลยนะครับ ประมาณสักแปดร้อยเมตรนะครับ จากถนนใหญ่เข้ามานะครับ ปราสาทยายเหงานะครับ ตรงนี้นะครับขึ้นทะเบียนนะครับเป็นโบราณสถานเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งนานแล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะมีเป็น ยอดปรางนะครับ ที่ไม่ได้เอาขึ้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นไว้บนปราสาทนะครับ พบกลีบขนุนยอดปรางนะครับ เสา ประดับกรอบประตูนะครับ แกะสลักจากหินทรายนะครับ ก็ วางไว้นะครับ ดูนะครับ ได้มากนะครับ ของโบราณนะครับ อายุนับพันปีเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับปราสาทยายเหงานี้นะครับ เป็นศาสนสถานแบบขอม ที่ประกอบด้วยปรางสององค์ตั้งอยู่เรียงกันนะครับ ในแนวทิศเหนือ ถึงทิศใต้นะครับ หันหน้า ไปทางทิศตะวันออก ปรางองค์ องค์ปรางนะครับ ก่อด้วยอิฐตั้งอยู่บนฐานศิลาแลง มีการแกะสลักอิฐนะครับ เป็นลวดลาย เช่น ที่กรอบหน้าบันนะครับ เป็นรูป มกรนะครับ มมามม้ากอไก่รอเรือนะครับ ซึ่ง แปลว่าเป็นสัตว์ผสมนะครับ ระหว่างสิงห์ช้างและปลานะครับ คาบนาคห้าเศียรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นศิลาแลงขนาดใหญ่นะครับ น่าจะหนักเอาการอยู่นะครับ น่าจะ เป็นตันนะครับเนี่ยนะครับ คนสมัยเก่าคนสมัยโบราณนะครับ ก็สามารถเอา มา ทำเป็นปราสาทได้นะครับ จากลักษณะแผนผังของอาคารนะครับ ปราสาทยายเหงานี้น่าจะประกอบด้วยปรางสามองค์ ตั้งเรียงกันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับเหลือเพียงสององค์เท่านั้นนะครับ ภายในบริเวณปราสาทนะครับ พบกลีบขนุนยอดปรางเสา ประดับกรอบประตูแกะสลักจากหินทรายนะครับ ก็ นำมาจัดไว้นะครับ จัดเรียงไว้นะครับ ให้ท่านนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เข้าไปชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่าน ที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ เส้น ถนนเส้นสองสี่นะครับ ห่างจากตรงนี้นะครับห่างจาก ที่ว่าการ อำเภอสังขะนะครับ มาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับก็จะ อยู่ติดถนนนะครับห่างจากถนนแปดร้อยเมตรนะครับ ริมถนนโชคชัย-เดชอุดมนะครับ ยังมีปราสาทนะครับที่ให้เราได้ชมมากมายนะครับมาดูความสวยงามนะครับของ ตัวปราสาทกันนะครับว่าคนสมัยก่อนนะครับเขาสร้างยังไงถึงได้สวยงามขนาดนี้นะครับ ตรงนี้กรมศิลปากรนะครับน่าจะบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะบูรณะ ได้ เท่านี้นะครับ สวยงามนะครับ มาชมยากครับปราสาทนะครับ ปราสาทนับพันปีนะครับเป็นปราสาทขอมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตำนานปราสาทยายเหงานะครับสมัยก่อนนะครับ มีคุณยายคนหนึ่งสามีออกไปศึกสงครามนะครับก็ไม่ได้กลับมาสักทีนะครับยายก็รออยู่ที่บ้านนะครับก็เลยสร้างปราสาทนี้คอยนะครับแต่ไม่ปรากฏว่ายายได้พบกับตาหรือไม่นะครับ และปราสาทก็ดูเหมือนจะสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับตำนานนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าต่อๆกันมาเท่านั้นนะครับ ส่วนมากนักท่องเที่ยว ไม่ ค่อยได้มานะครับเพราะว่า บางคนนะครับยังไม่รู้นะครับว่ามีปราสาทอยู่ติดเกือบ ใกล้ๆถนนเส้นใหญ่เลยครับเส้นสองสี่สี่เลนนะครับไปกับสี่เลนหกเลนนะครับ ไปจากปราสาทจากอำเภอสังขะนะครับที่จะไปอำเภอขุขันธ์แล้วก็ไป กันทะลักไปอำเภอเดชอุดมเนี่ยนะครับเป็นถนนเส้นสองสี่นะครับ แวะเข้ามาชมได้ครับนิดเดียวนะครับแวะไปถ่ายรูปนะครับมาดู สิ่งของโบราณนะครับปราสาทโบราณกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ